รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ราคาต่ำกว่า สองแสน มาอีกหนึ่งลำแล้วนะครับ จองได้จองเลยครับกับ Toyota Innova สองจุดศูนย์V ปี สองพันห้า ครับ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโล เปิดราคาเงินสดเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ซื้อสดไม่บวกแวตบัตรประชาชนใบเดียวขับกลับบ้านครับเพื่อนๆสมาชิก จัดไฟแนนซ์ก็จัดตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับ ใครสนใจจองผ่านร้าน สามพัน บาทจองกันด่วนๆ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ได้รถแน่นอนตรงปกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ คัดสรรมาให้แล้วที่ช่องของเรา ใครสนใจรถงามๆแบบนี้ เจ็ด ที่นั่งครับเพื่อนๆ สาม ตอนนั่งกันจุใจเลยครับ ไปทั้งครอบครัวช่วงปีใหม่ ซื้องบประมาณแบบนี้ถูกแล้วถูกอีกครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หาไม่ได้อีกแล้วครับกัสบาบไม่ติดแก๊สเป็นมือเดียวด้วยนะครับ รถสีดำสวยๆทรงสปอร์ตครับคันนี้ โทรมาด่วนครับ ใครพร้อมจองโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ